วันนี้เรามาเฉลยแบบฝึกหัดกันต่อนะครับ ในส่วนของแบบฝึกหัด 10.2 จะเป็นเรื่องของสารที่เป็นคู่กรดคู่เบสกันครับ พี่มีทริคอยู่อย่างหนึ่งคือ 1 เลย หน้าตาต้องคล้ายกันแล้วอันที่ 2 คืออะไรครับ ต้องไฮโดรเจนนะครับ ต่างกันบวกลบ1ครับ2ตัวนี้ก็จะเป็นหน้าตาคล้ายกันใช่ไหม2ตัวนี้ก็จะเป็นคู่กรดคู่เบสกัน แล้วก็ 2 ตัวนี้ก็จะเป็นอะไรครับ ก็จะเป็นคู่กรดคู่เบสกันคำว่า amphotic ในที่นี้คือกำลังหมายถึงว่าน้ำเนี่ยมีคุณสมบัติเป็นได้ทั้งกรดและเบสครับทุกคน สวัสดีครับ โอเค วันนี้เรามาเฉลยแบบฝึกหัดกันต่อนะครับ ในส่วนของแบบฝึกหัด 10.2 แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เดี๋ยวเรามาลุยกันนะครับแน่ก่อนที่เราจะเริ่มไปลุยเนื้อหากันนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจพี่กัปตันด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เราจะได้ไม่พลาดคลิปเนื้อหาเวลาพี่กัปตันอัปเดตเนื้อหาใหม่ๆนะครับ และสิ่งที่สำคัญถ้าช็อตไหนเรียนแล้วถูกใจถูกจริตจังเลย อย่าลืมแท็ก Story IG มาเมาส์มอยกันได้นะครับ แต่ถ้าเรียนแล้วโคตรชอบเลยนะครับ น้องๆสามารถทำรีวิวผ่าน Twitter ทำคลิปวิดีโอรีวิวผ่าน TikTok เพื่อให้คนที่ประเทศไทยเนี้ยครับรู้ว่ามีช่องดีๆแบบนี้ที่ทำคลิปเนื้อหาและคลิปเฉลยแบบฝึกหัดต่างๆ เหล่านี้ มาให้น้องๆ ทั่วทั้งประเทศไทยได้รับชมแบบกันแบบฟรีๆนะครับ อย่าลืมบอกต่อเป็นกำลังใจให้พี่กัปตันด้วยนะครับ ขอให้ทุกคนสนุกกับการเรียนในวันนี้ครับ ไปลุยกัน 10.2 เนี่ยจะเป็นเรื่องของสารที่เป็นคู่กรดคู่เบสกันครับอ่ะคำถามคือคู่กรดคู่เบสคืออะไรใครจำได้บ้าง คู่กรดคู่เบสสารที่เป็นคู่กรดคู่เบสกันนะครับพี่มีทริคอยู่อย่างหนึ่งคือ 1 เลยหน้าตาของสารต้องทำไมกันนะ หน้าตาต้องคล้ายกัน ใช่ปะ คล้ายกันนะครับ หน้าตาต้องคล้ายกันแล้วอันที่ 2 คืออะไรครับ ต้องไฮโดรเจนนะครับ ต่างกัน บวกลบ1ครับ ไม่เกินนี้นะครับ หน้าตาต้องคล้ายกันไฮโดรเจนต้องต่างกันบวกลบ1เช่น สมมติพี่มีตัวหนึ่งเป็น HA สารที่เป็นคู่กรดคู่เบสอีกตัวหนึ่งต้องเป็นอะไรลูก ต้องเป็น A ลบหรือไม่ก็อะไรครับ หรือไม่ก็เป็น H2A บวกถูกต้องปะตามทันปะจะมีลักษณะที่เป็นคู่กรดคู่เบสกันนั่นเอง ตัวนี้ก็เป็นคู่กรดคู่เบสกัน ตัวนี้ก็เป็นคู่กรดคู่เบสกันนั่นเอง พอเข้าใจพี่พูดปะมันก็จะมีลักษณะที่เป็นคู่กรดคู่เบสกันนั่นเองครับ พอพี่ถามนิดนึง2ตัวนี้เป็นคู่กรดคู่เบสกันไหม ไม่เป็นนะครับ ไม่เป็นเพราะอะไร เพราะหน้าตาคล้ายกันก็จริงแต่ไฮโดรเจนแตกต่างกันเท่าไหร่ลูก2ตัว ถ้าไฮโดรเจนแตกต่างกัน2ตัวอย่างนี้ถือว่าเป็นไหม yes ไม่เป็นเลยนะครับ ดังนั้นสารที่เป็นคู่กรดคู่เบสกันจะต้องมีจำนวนโปรตอนแตกต่างกัน1ตัว ดังนั้นเดี๋ยวเรามาลองทำโจทย์กันครับ เขาให้พี่กัปตันเนี่ยเขียนสมการและแผนภาพแสดงคู่กรดคู่เบสของสารต่อไปนี้ในน้ำแสดงว่าสารละลายของเราจะมีน้ำเข้ามาเกี่ยวข้อง ดังนั้นเราก็ค่อยๆเขียนครับ ก็คือเริ่มเขียนจากที่ NH3 ตัวนี้บวกกับใครครับ บวกกับน้ำบวกกับน้ำทีนี้ผลิตภัณฑ์ที่เกิดขึ้นน่าจะเป็นใครลูก ลองเดาสิ ใช่เป็น NH4 บวกกับอะไรครับ OH ลบนั่นเอง เราก็จะได้สมการออกมาเป็นแบบนี้ซึ่งพอเราได้สมการออกมาเป็นแบบนี้ปุ๊บเราโยงคู่กรดคู่เบสได้ปะ ได้2ตัวนี้ก็จะเป็นหน้าตาคล้ายกันใช่ไหม2ตัวนี้ก็จะเป็นคู่กรดคู่เบสกันแล้วก็2ตัวนี้ก็จะเป็นอะไรครับ ก็จะเป็นคู่กรดคู่เบสกันนะครับเขียนระบุไว้นิดนึงนะครับด้วยความที่ OH ลบเนี่ยยังไงก็มีคุณสมบัติเป็นเบสแล้วเพราะฉะนั้นถ้าตัวนี้เป็นเบสตัวนี้ก็ต้องเป็นอะไรครับ เป็นกรดถ้าตัวนี้เป็นกรดคู่ของมันจะมีคุณสมบัติเป็นอะไรครับ เป็นเบสถ้าตัวนี้เป็นเบสน้ำจะมีคุณสมบัติเป็นอะไรครับ เป็นกรดเพียงเท่านี้เราก็จะได้เสร็จเรียบร้อยจบ เราลองมาเขียนต่อมาครับมาลองเขียนตัวที่ 1.2 ครับ 1.2 เนี่ยเป็นกรดแอซิติกครับกรดแอซิติกกรดแอซิติกคืออะไรเอ่ยคือ CH3COOH ใช่ปะบวกกับน้ำคำถามคือถ้าบวกกับน้ำแล้วจะได้เป็นอะไรลูก ใช่ CH3COO ลบกับอะไรลูก บวกกับ H3O บวกเก่งมากลูกอีกตัวหนึ่งก็จะกลายไปเป็น H3O บวกทีนี้2ตัวนี้หน้าตาคล้ายกันใช่ปะแสดงว่า2ตัวนี้หน้าตา2ตัวนี้เป็นอะไรกันลูก คู่กรดคู่เบสกัน2ตัวนี้หน้าตาคล้ายกันปะหน้าตาคล้ายกันแสดงว่า2ตัวนี้เป็นคู่กรดคู่เบสกันทีนี้คำถามคือ4ตัวนี้ตัวไหนเป็นกรดครับที่เห็นชัดเจนเลย4ตัวนี้ตัวไหนเป็นกรดครับที่เห็นชัดเจนเลยน้อง H3O บวกถูกต้องไหมเพราะฉะนั้นชัดเจนเลยว่าตัวนี้จะมีคุณสมบัติเป็นกรดพอตัวนี้เป็นกรดคู่ข้างๆมันจะมีคุณสมบัติเป็นอะไรลูกเป็นเบสถ้า H3O บวกเป็นกรดแสดงว่าน้ำต้องเป็น เบสถ้าน้ำเป็นเบสคู่ข้างๆของน้ำต้องเป็น กรดนั่นเองเพียงเท่านี้เราก็จะได้ข้อมูลเรียบร้อยแล้วครับจบ เป็นกรดเบสเบสกรดเห็นปะเพราะฉะนั้นเราก็จะเขียนได้นะครับอ่ะต่อมาครับข้อที่2นี่อันนี้เดี๋ยวพี่ให้ทริคเลยข้อที่2เนี่ยเขาบอกว่าให้เขียนคู่เบสนะครับถ้าเจอสารที่พูดถึงคู่กรดหรือคู่เบสให้จำคำนี้ครับคือคู่กรดอะไรลูก ให้จำคำนี้ว่าคู่กรด H เพิ่มครับ คู่เบส H ลดครับ นี่ให้จำคำนี้เลยนะคู่กรด H เพิ่มคู่เบส H ลดลงครับดังนั้นถ้าสมมติเขาให้เขียนคู่เบส H ต้องเพิ่มหรือ H ต้องลดครับ ให้เขียนคู่เบส H ต้องลดนั่นเองเพราะฉะนั้นจำไว้เลยเวลา H ลดให้ลดลงแค่ตัวเดียวเท่านั้นจากตัวนี้ครับเป็น H2SO3 H ลดลง1ตัวคู่เบสของมันคือ HSO3 ลบนั่นเองครับ H ลดลง1ตัวดังนั้นคู่เบสตัวนี้ตอบ HSO3 ลบต่อมาข้อ 2.2 ครับตัวนี้ HC2O4 ครับลดลง1ตัวเหลืออะไรครับ ใช่ C2O4 2 ลบครับก็คือ H ลดลง 1 ตัวประจุก็จะต้องเพิ่มขึ้น ต่อมาตัวนี้ครับ H ลดลง 1 ตัวเหลืออะไรครับ เหลือ NH3 แค่นั้นเองนี่คือคู่เบสครับคู่กรดเพิ่มคู่เบส H ลดเพราะฉะนั้นตัวนี้ครับเหลืออะไรเอ่ย H ลดลง 1 ตัวเป็น OH ลบนั่นเองครับจบปิ๊งเลยเห็นไหมเราก็จะได้คู่กรดคู่เบสง่ายไหม ง่ายเนาะแค่นี้เองนะเราก็ต้องค่อยๆไปนะฮะ
พี่กัปตันขอขัดเวลานิดนึงนะครับเพราะว่าพี่กัปตันมีความลับนางฟ้ามาบอกครับทุกคน ใครที่ดาวน์โหลดเอกสารเรียนนะครับที่ลิงก์ด้านล่างของคลิปวิดีโอนี้นะครับน้องลองเปิดไปที่หน้าหลังสุดของเอกสารเรียนครับน้องจะได้รับส่วนลด100 บาทในการสมัครเรียนคอร์สเรียนของพี่กัปตันครับทุกคนสำหรับคนที่ตั้งใจเรียนจนถึงตอนนี้นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นนะครับพี่กัปตันไม่มีอะไรจะให้นอกจากบัตรส่วนลดตรงนี้นะครับขอหวังว่าคงจะเป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆที่จะช่วยให้น้องๆได้ประหยัดเงินนะครับสำหรับวันนี้พี่กัปตันขอไม่กวนและตั้งใจเรียนต่อนะสู้ๆเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับไปแล้วนะบ๊ายบาย
เรามาดูข้อที่ 3 กันต่อว้าวเมื่อกี้นี้เพิ่งสอนไปคู่กรด H เพิ่มคู่เบส H ลดข้อที่ถามคู่อะไรจ๊ะ คู่กรดอันนั้นถ้าถามคู่กรดเราก็แค่ทำการทำเอง เพิ่มไฮโดรเจนนะครับอ่ะจากปกติเป็น SO3 2 ลบเพิ่มไฮโดรเจนกลายเป็น HSO3 ลบเดียวโอเคปะจาก2ลบก็ต้องเหลือลบเดียวเพราะว่ามันเพิ่มบวกเข้าไปต่อมาจาก NH3 คู่กรดก็ต้องเป็น NH4 อะไรลูก NH4 บวก และต่อมาน้ำครับน้ำคู่กรด H เพิ่มจาก H 2 ตัวกลายเป็น H 3 ตัวเพราะนั้นตัวนี้จะกลายเป็น H yes ถูกต้อง H3O บวกทำได้ไหมแล้วก็ตัวสุดท้ายครับ CN ลบเพิ่มไฮโดรเจนเข้าไปจะกลายเป็น yes HCN เฉยๆเพราะว่าตัวนี้เป็นลบเนาะก็จะกลายเป็น HCN เฉยๆจบปิ๊งเลย เห็นภาพปะ อันนี้ก็คือคู่กรดนั่นเองใช่ไหมคู่กรด H เพิ่มคู่เบส H ลดจำคำนี้ไว้ดีๆเพราะว่าคำนี้จะช่วยให้น้องทำโจทย์ที่โรงเรียนได้ง่ายมากขึ้นเลยนะครับลองใช้เทคนิคทริคนี้ดูนะครับ มา ข้อสุดท้ายว้าวเร็วมากเลยข้อสุดท้ายแล้วนะครับเขาให้พี่กัปตันเนี่ยเขียนสมการแสดงการแตกตัวของน้ำ ให้เราเขียนสมการการแตกตัวของน้ำเพื่อแสดงว่าน้ำเนี่ยเป็นแอมโฟติกจำได้ไหมคำว่าแอมโฟติกคืออะไรใครรู้บ้าง คำว่าแอมโฟติกในที่นี้คือกำลังหมายถึงว่าน้ำเนี่ยมีคุณสมบัติเป็นได้ทั้งกรดและเบสครับทุกคน คำว่าแอมโฟติกเนี่ยหมายที่นี้หมายถึงว่าเป็นได้ทั้งกรดและเบสก็เลยน้ำสามารถมีคุณสมบัติเป็นได้ทั้งกรดทั้งเบสนั่นเองเขาบอกว่าให้ระบุด้วยว่าตัวไหนเป็นคู่กรดคู่เบสของน้ำดังนั้นหลักการนะครับถ้าเราอยากรู้ว่าน้ำเนี่ยเป็นได้ทั้งกรดทั้งเบสนะครับให้เอาน้ำกับน้ำมาเจอกันครับนี่ให้เขียนสมการแบบนี้เลยน้ำกับน้ำเจอกันถ้าน้ำกับน้ำเจอกันน้ำจะกลายเป็นอะไรครับ จะกลายไปเป็น OH ลบตัวหนึ่งและอีกตัวหนึ่งจะกลายเป็นอะไรครับ H3O บวกเห็นไหมอ่ะทีนี้เราจับคู่ของมันครับถ้าตัวนี้มีคุณสมบัติเป็นเบสตัวนี้จะมีคุณสมบัติเป็นกรดถูกต้องไหม อ่ะทีนี้ถ้าสมมติเราให้น้ำตัวนี้มีคุณสมบัติเป็นกรดและน้ำตัวนี้มีคุณสมบัติเป็นเบสทีนี้เราจะจับคู่กัน เบสก็จะคู่กับกรดกรดก็จะคู่กับเบสเห็นนะ เห็นนะเราก็จะจับคู่กันอย่างนี้แสดงว่า2ตัวนี้เป็นอะไรกันนะ คู่กรดคู่เบสกันเห็นปะแล้วเห็นไหมลูกน้ำตัวนี้มีคุณสมบัติเป็นอะไรครับ น้ำตัวนี้มีคุณสมบัติเป็นเบสส่วนน้ำอีกตัวหนึ่งก็มีคุณสมบัติเป็นอะไรเป็นกรดนั่นแสดงให้เห็นแล้วว่าน้ำของเรามีคุณสมบัติเป็นได้ทั้งกรดและเบสหรือน้ำของเรามีคุณสมบัติเป็นสารแอมโฟติกนั่นเองเห็นไหมเพราะฉะนั้นเพียงเท่านี้เราก็จะเขียนสมการได้เรียบร้อยแล้วจบในส่วนของข้อที่4เคลียร์ไหม จบเรียบร้อยแล้วนะครับจบในส่วนของแบบฝึกหัด 10.2 แล้วเก่งมาก โอเคทุกคนเคลียร์ตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับก็ฝากเอาไว้นิดนึงนะครับท้ายคลิปนะครับ ฝากเอาไว้ก็คือตรงนี้นะครับน้อง เป็นช่องทางการเรียนรู้เพิ่มเติมนะครับเผื่อใครอยากหาความรู้เพิ่มเติมนะครับแต่ว่าไม่มีงบไม่มีอะไรอย่างนี้พี่แนะนำเลยนะครับก็คือเป็นเว็บไซต์ chemistryk.com สามารถ search ได้ใน Google เลยแล้วก็ search คำว่าทดลองเรียนน้องก็จะได้เจอครับพื้นฐานไม่ดีพี่สอนให้ทั้ง EP 1 EP 2 พี่สอนปรับพื้นฐานให้น้องแล้วแล้วก็เนื้อหาเคมีนะครับถ้าสมมติว่าน้องเรียนวันนี้แล้วแบบเอ้ยหนูไม่ได้เข้าใจในสิ่งที่สอนจังเลยอาจจะเป็นเพราะว่าน้องไม่มีพื้นฐานนะครับก็ลองไปเรียนตัวเคมี13บทตรงนี้นะครับเนื้อหาพี่สอนไว้ให้หมดแล้วทั้ง13บทบทละชั่วโมงกว่าๆนะครับน่าจะเคยเรียนกันมาบ้างนะครับแล้วก็อันนี้เป็นแบบฝึกหัดท้ายบทนะครับในกรณีที่น้องเจอครูสั่งการบ้านพี่ก็ทำเฉลยแบบฝึกหัดรวบรวมไว้ให้อันนี้หมดแล้วทั้งรวมเอกสารด้วยและสุดท้ายท้ายสุดครับก็คือเป็นข้อสอบ Alevel ถ้าอยากฝึกทำข้อสอบ Alevel อยากฝึกทำข้อสอบก็สามารถไปหาตรงนี้ได้นะครับโอเคไหม จบแล้วนะครับแล้วก็อันสุดท้ายท้ายสุดครับท้ายเอกสารเลย Special for you นะครับก็สำหรับคนที่ตั้งใจเรียนตั้งแต่ตอนต้นจนถึงตอนนี้นะครับพี่กัปตันก็จะแถมนะครับเป็นคูปองส่วนลด100 บาทครับทุกคน ให้กับน้องที่เรียนวิดีโอตั้งแต่ต้นจนถึงตอนนี้นะครับก็คือเราคัดให้กับคนที่แบบเฮ้ยเราตั้งใจเรียนตั้งแต่ต้นจนถึงตอนนี้นะครับไม่งั้นถ้าน้องไม่เรียนตั้งแต่ต้นจนถึงตอนนี้น้องจะไม่เห็นคูปองนี้แน่นอน 100% นะครับโดยคูปองนี้นะครับจะเป็นส่วนลดเฉพาะคอร์สที่ร่วมรายการคือคอร์ส5เทอม1 5เทอม2และ5เทอม1บวก2เท่านั้นเพราะฉะนั้นถ้าใครสนใจใช้ส่วนลดนี้นะครับให้คอมเมนต์ใต้วิดีโอนี้ว่าสนใจใช้ส่วนลดแล้วแคปหน้าจอส่งไปที่ inbox หน้าเพจ เคมีK แล้วแจ้งแอดมินได้เลยเดี๋ยวแอดมินให้โค้ดส่วนลด100 บาทกับน้องๆทุกคนนะครับ1คนใช้ได้1สิทธิ์เท่านั้นนะครับผมอันนี้ก็เป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆที่พี่มอบให้แล้วกันนะครับ อ่ะสำหรับวันนี้ก็คงจบเนื้อหาแต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วเดี๋ยว EP หน้าเรามาต่อกันที่ 10.3 นะครับฝึกเยอะๆนะครับพี่เชื่อว่าน้องจะเก่งขึ้นทุกคนแน่นอนนะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจพี่ด้วยนะครับพี่จะได้มีแรงทำคลิปดีๆอย่างนี้ต่อไปนะครับสำหรับวันนี้จบด้วยคำสวยๆเช่นเดิมครับด้วยคำพูดที่ว่า เคมีจะไม่ยาก ทำให้เรามั่นใจ แล้วพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ